สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนก็อยู่กับบ่าวน้อยบ้านนาคือเก่า ออกมาเช้าๆมื้อนี้ก็ออกมาไร่มานาคือเก่า ออกมาเกือปลาแล้วก็เบิ่งพืชผักที่ปลูกไว้โดยเฉพาะก็สิเป็นทั้งหมากถั่วเอ่อตามข้างตามคลองใส่ไก่นี่ก็เป็นกันแล้ว อันนี้ก็คือคลองที่เฮ็ดใหม่ส่วนผักพวกนี้ก็สิมีทั้งหมากกล้วย มีทั้งอันต้นหมากม่วงเอ่อนี่ก็พวกกล้วยนี่กำลังสิถอกเลยงามๆ ผักเบื้องนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เฮ็ดเป็นระบบของใส่ไก่เช่นเดียวกัน ส่วนว่าต้นกล้วยนี่ก็กำลังถอกนี่ปีใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์เอ่อในการเฮ็ดระบบคลองใส่ไก่นี่ก็แม่นปีกล้วยที่กำลังถอกคือกัน มีแต่ปีใหญ่ๆห่วงใหญ่ๆเพราะว่าช่วงยามแล้งๆนี่ขนาดปีกล้วยถอกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วข้างๆมื้อนี้ก็สิแม่นคลอง เอ่อเลี้ยงปลานิลปลาปาก แล้วก็ปลาเข็ง ทางข้างลุ่มก็สิเป็นอันอ่าสวนหมักถั่วหมักแตง อันนี้ก็คือระบบการจัดการอ่าอยู่ตามไร่นาหรือว่าอ่าตามนาบ่าวน้อยบ้านนาทางข้างๆก็สิมีทั้งกกหมากพริกเอ่อมีทั้งกกหมากม่วงแหน่ อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนแปลงในการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานก็มีหลายอย่างที่ปลูกใส่เพื่อเฮ็ดให้พออยู่พอกินเหลือกินเราจั่งค่อยว่าขาย พบพ้อกันในเช้ามื้อ